สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านค่ะพบกันกับรายการรู้ลึกรู้ชัดรู้รัฐธรรมนูญค่ะคุณผู้ชมคะดิฉันเนี่ยมีหลานชายอยู่หนึ่งคนค่ะแต่ก็สงสัยเหลือเกินว่าในอนาคตการศึกษาของหลานชายดิฉันนั้นจะเป็นอย่างไรกันบ้างวันนี้เราพูดคุยกันค่ะกับท่านอาจารย์อุดมรัตน์อมฤตโฆษกกรรมการร่างรัฐธรรมนูญค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีครับคุณชฎาครับ
หลานชายดิฉันจะเป็นไงบ้างคะอาจารย์
โอ้เรื่องการศึกษาเนี่ยต้องถือว่าเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับประเทศชาติบ้านเมืองนะครับเพราะฉะนั้นในร่างรัฐธรรมนูญของฉบับที่จะเสนอต่อพี่น้องประชาชนเนี่ยเราจึงถือว่าการศึกษาเนี่ยเป็นเรื่องที่รัฐต้องจัดให้
ค่ะ
เด็กของเราจึงเอาไปบัญญัติไว้ในเรื่องหน้าที่ของรัฐเลยทีเดียวไม่ใช่เรื่องที่ชาวบ้านหรือว่าเด็กๆจะมาร้องขอ
ค่ะ
เป็นเรื่องที่รัฐต้องจัดให้เลยนะครับเราก็ถือว่าอย่างที่เราคงเคยได้ยินนะครับว่าการศึกษาเนี่ยเรามีการศึกษาภาคบังคับ
ใช่ค่ะ
นะเพราะว่าเราต้องการให้เด็กของเราเนี่ยได้มี ร่างกายจิตใจวินัยเรื่องของอารมณ์สังคมเนี่ยมีการพัฒนาแล้วเป็นคนที่มีความเข้มแข็ง มีความสามารถในการที่จะรับผิดชอบชาติบ้านเมืองแล้วก็ตัวเขาเองในอนาคตได้เพราะฉะนั้นถ้าดูแล้วเนี่ยการศึกษาของลูกหลานเราเนี่ยปัจจุบันไม่ใช่เพียงแค่
ค่ะ
เรียนให้ได้ตามชั้นเรียนเท่านั้นนะครับ
อืมค่ะ
ร่างรัฐธรรมนูญบอกว่าต้องเรียนให้มีคุณภาพด้วยเพราะฉะนั้นผู้ร่างรัฐธรรมนูญในครั้งนี้บอกว่าต้องไปเลยตั้งแต่เด็กเล็กนะครับเด็กเล็ก ไปจนถึงชั้นก่อนวัยเรียนนะครับก่อนที่จะมาเรียนประถมก่อนที่จะเข้าสู่ชั้นมัธยมแล้วถ้าใครไปได้ มีความรู้ความคิดมีความสามารถอยากจะไปเรียนในชั้นสูงขึ้นไปจะเป็นชั้นมหาวิทยาลัยหรือว่าจะไปสายอาชีพก็ได้เต็มที่เลยครับรัฐต้องมีหน้าที่สนับสนุนครับ
ค่ะ ค่ะเรียกได้ว่าถ้ารัฐไม่ทำแล้วจะมีกฎอะไรที่มาบังคับรัฐด้วยไหมคะ
แน่นอนครับในเรื่องนี้เมื่อเรากำหนดเป็นหน้าที่ของรัฐเท่ากับว่า รัฐที่ฝ่าฝืนหน้าที่เนี่ยก็เป็นเรื่องที่พี่น้องประชาชนสามารถที่จะมีบทลงโทษสามารถเอาไปฟ้องร้องสามารถที่จะเรียกร้องให้รัฐเนี่ยต้องรับผิดนะครับและโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องปฏิบัติตามหน้าที่ได้อย่างหน้าที่ร่างรัฐธรรมนูญหรือที่รัฐธรรมนูญกำหนดเอาไว้เลยทีเดียวครับ
ค่ะการศึกษานั้นถือว่าเป็นเรื่องสำคัญสำหรับเยาวชนที่จะเกิดขึ้นในอนาคตนะคะเรื่องของรัฐธรรมนูญรู้ไว้สักนิดค่ะ
เพราะว่าเป็นสิทธิ์ของทุกท่านครับ
สวัสดีค่ะ
เข้าใจเส้นทางที่จะเดินไปถูกกำหนดไว้ในรัฐธรรมนูญ